ไม่เท่าไหร่นะ
มาห้องพยาบาลครับเตรียมเย็บนะครับ
แต่ของเราพูดน้อยต่อยหนัก
พูดน้อยต่อยหนักอ๋อพูดไม่เคยเป็น
พูดไม่เป็นไม่โม้
อ๋อ ไม่โม้ฮะ
ครับ
โอ้โหแล้วมั่นใจได้ออกจากค่ายเลยป่ะเนี่ย
ครับ แล้ว ก็
เคยดูเขาต่อยใช่ไหม
ใช่
เขาฝีมืออะไรเขาจัดจ้านนะ
ครับเขาเร็วเร็วครับ
เร็วใช่ไหมแล้วเราแก้ด้วยวิธีการ
ก็ บังซ้ายแล้วก็เดินเร็วครับ
อ๋อบังซ้ายคือเราบังซ้ายอย่างเดียวใช่ไหมแล้วก็เดินเร็ว
ใช่
แล้วก็ได้ผลเดินบทตลอด
ครับ
แล้วยกระบทเขานี่เรารู้ป่ะว่าเราปะทะอะไรเป็นยังไงรู้ป่ะ
ก็ แข้งเขาไม่หนักครับ
แข้งเขาไม่หนักทนได้
ก็เลย ชนได้
สบายฮะ อ๋อแล้วแต่ว่าศอกเขาเราไม่ทันระวังหรือไง หรือระวังไม่ทัน
ก็
ก็บวกกันเนี่ย
เออ ใช่ครับก็ บวกกะเอาของเรา กะว่า เดินให้สุดอะครับก็
คือเราเร่งเต็มเต็มเลยนะเนี่ย
เต็มเต็มก็เต็มที่
เร่งสองยกเต็มเต็มเลยอะ
ครับผม
โอ้นี่ก็มีแผลนะครับก็มารอให้หมอเย็บหมอก็บอกประมาณสัก
คนอยู่ไหนแล้ว
อันนี้โดยประมาณนะครับยังไม่รู้ว่ากี่เข็ม ปลายคิ้วขวานี่น่าจะสองตรงคางอีกนิดนึง
ครับ
คางอีกหน่อยนึงนะครับ ชิวๆนะ
ครับไวไวเลยครับ
สบายๆแล้วจะเอาตังค์ไปทำอะไรเนี่ย600,000เนี่ย
ก็ เก็บแล้วก็แบ่งให้แม่ครับ
แบ่ง
ให้แม่ไป
ให้แม่ใช่ไหม
ใช้จ่ายในครอบครัวครับ
อ๋อใช้จ่ายครับแล้วมีอัดฉีดอะไรกับใครได้จากใครบ้าง
เออ น่าจะมีของเสี่ยโชดครับ
ใช่ไหม
ของเสี่ยโชดครับ
อ๋อเสี่ยโชคเท่าไหร่รู้เขาบอกมาว่า
เออ ก่อนชกได้ยินว่าประมาณ40,000ครับ
40,000ใช่ไหมแล้วเงินรางวัลนี่เขาจะให้เราหมดหรือว่าเขาแบ่ง
ก็ต้องคุยกับค่ายครับ
อ๋อยังไม่รู้ใช่ไหม
ก็ น่าจะแบ่งให้ค่ายด้วยครับ
อ๋อแบ่งในค่ายใช่ไหม อ๋อแล้วก็เงินเสีย40,000นี่ให้เราต่างหาก
ครับ
อ๋อโอเค อ่ะเดี๋ยวรอให้หมอเขาเย็บก่อนแล้วกันนะขอโชคดีโอเคสวัสดี